ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ว่าข้ายังคงคิดถึงเจ้าอยู่ในใจ ยามที่การยังคือไม่ไกลเข้ามากราใด ใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด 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 ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนาน เพียงใด
ถึงประเสริฐเพื่อนรัก เพื่อนคงเคืองฉันอยู่แล้วสิ ที่ฉันยังไม่ได้เขียนจดหมายไปสู่เพื่อน ก่อนหน้านี้ที่ฉันเคยเขียนมานานแล้ว แต่มันทำใจไม่ลงว่าจะเขียนกระไร จึงรีรีรอรอมาจนถึงเพลานี้ ไม่ใช่เพราะไม่คิดถึง แต่ตรงกันข้าม ฉันคิดถึงเหลือเกิน จนไม่รู้จะเขียนอะไรถึงจะถูก ตั้งแต่จากกันมา ฉันคิดถึงเพื่อนทุกวัน จริงๆ นะ ณ ตอนนี้ฉันอยู่บนเรือกูยาน มะมะรู ตั้งแต่ฉันกลับมาถึง คุณพ่อพาฉันไปหาใครต่อใครแทบไม่เว้นแต่ละวัน จนแทบจะต้องลงกลอยไปกับท่าพระนมเสียแล้ว ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของคุณพ่อ ก็คืออยากให้ฉันได้รับราชการในพระราชสำนัก คุณพ่อพาฉันไปหาเจ้าผู้สมเด็จราชการมหาดเล็ก ท่านพูดปราศรัยอย่างดี แต่ท่านแสดงความเสียใจว่าไม่มีตำแหน่งว่างจริงๆ เพราะมั่นใจอย่างว่าเขาไม่ต้องการคนหัวนอก โดยเกรงจะไม่หมอบราบคราบแก้ว แต่ฉันสืบสืบดูแท้จริงตำแหน่งเขาบรรจุไว้เต็มแล้วจริงๆ จนไม่มีที่ว่าง
เฮ้อ ตำแหน่งไม่มีเหลือเลย
ผมอุตส่าห์ไปเรียนเมืองนอกมาตั้งหลายปี ยังจะต้องใช้เส้นสายในการเข้ารับราชการอีกหรอ ผมว่าผมจะไปทำงานด้านการค้าขายดีไหมครับ
การค้าขายเหรอลูก มันจะเป็นใหญ่อะไรได้ล่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นพระยาอยู่ดี พันพ่อไปสืบมาแล้วว่าผู้หญิงที่ชื่อกิมเหนยเขามีฐานะดีเหมาะสมที่จะแต่งงานกับลูก
กรมขุนชนสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับพ่อ ที่อังกฤษก็ไม่มีเหมือนกัน
ใจเย็นก่อนนะคะคุณพี่ เราพาพ่อประพันธ์ไปเจอกับแม่กิมเน้ก่อนไหมคะ
น้องประภัยน้องประภัย ค่ะคุณพี่ น้องรู้จักคนที่ชื่อกิมเหนยไหม แล้วหน้าตาเขาอ่ะเป็นอย่างไร
ก็ก็ คุณพี่ดูเอาเองนะคะ
วันหนึ่ง ฉันได้เห็นผู้หญิงที่โรงพัฒนากร แต่เห็นไม่ชัดเพราะนั่งอยู่ห่างกัน ฉันต้องพยายามสืบดูสักหน่อยว่าหล่อนเป็นใคร
เอาคุณพี่ สวัสดีค่ะ นี่อุไร นี่พี่ชายฉันเอง
สวัสดีค่ะ อุไรนะคะ
เช่นกันครับ ผมประพันธ์ครับ
ในที่สุดงานฤดูหนาวก็มาถึง ซึ่งในปีนี้ได้ข่าวว่าจะมีโรงเต้นรำด้วย เป็นคราวของฉัน ที่น้องประไพพาแม่อุไรทำความรู้จัก
พี่ประพันธ์ พี่ประพันธ์ไปเข้าในร้านก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมอิ่มแล้ว
พี่ประพันธ์คะ ไปนั่งในร้านก่อนไหมคะ
ไปกันเถอะ แม่อุไรเป็นอะไรหรือ
ยังไง
ดิฉัน พ่อครับ แม่อุไรท้อง
ฮะ ทำไมต้องเป็นแม่อุไร แม่อุไรมันนอนกับผู้ชายหลายคน
มันไม่ใช่อย่างที่พ่อคิดนะครับ แม่อุไรเป็นคนดี
แล้วแกจะรับผิดชอบยังไง
อะไรกัน ทำไมบ้านเป็นแบบนี้
เรามาช่วยทำความสะอาดกันก็ได้นี่
ดิฉันไม่ใช่บ่าวนะคะที่มาทำอะไรแบบนี้
แต่ผมไม่ได้คิดคุณแค่บ่าว
ดิฉันเสียใจนะคะ ที่ความคิดเห็นของเราไม่เหมือนกัน
เดี๋ยว
และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับแม่อุไร ด้วยความที่ฉันเป็นห่วงแม่อุไรเป็นอย่างมาก ฉันจึงรีบกลับมาเขียนจดหมายถึงแม่อุไร
คุณพี่คะ คุณพี่ต้องช่วยดิฉันนะคะ คุณพี่ต้องกำจัดนางนั่นนะคะ ถ้าคุณพี่ไม่กำจัด คุณพี่ต้องยกบ้านให้ดิฉัน
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวพี่จะยกบ้านราชประสงค์ให้เลยแม่อุไร
คุณพี่ใจดีจังเลยค่ะ
ประพันธ์ก็ได้แต่งงานใหม่กับนางศรีสมาน
คุณหลวง ดิฉันขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมานะคะ
พอเถอะ ผมมีภรรยาใหม่แล้ว
แต่ดิฉันยังรักคุณหลวงอยู่นะคะ
พอเถอะ ผมไม่อยากรักคนแบบคุณแล้วอ่ะ
แต่
พอเถอะ
ทำไมต้องเป็นแม่อุไร
เย็นก่อนนะคะคุณพี่
Lagi.